คนคะสองคนนั้นมันหนีเราไปแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราก็จะเข้าบ้านแล้วนะ เดี๋ยวกระทะค่อยล้าง เอาน้ำก่อน จะกินน้ำแดงดีไหมนะขี้เกียจอะไม่มีน้ำแข็ง แค่นี้ได้ ล้างแก้วก่อน เพื่อความสะอาด ถ่ายกล้องไม่ค่อยนิ่งนะคะก็ขออภัยนะคะ เอาน้ำก่อนแล้วก็ค่อยมาหยิบแตงโมแต่อุ๊ยน้ำหนัก กินแตงโมไหมกินดีกว่าอยากกิน อืมแตงโมแตงโมแตงโม ปิดก่อน ปาก อุ๊ย น้ำนะคะ เออเทน้ำก่อนนะ เทน้ำก่อน เขียวนะแช่ตู้เย็นก่อนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนอ่ะไป ไปไปรับพี่สาวเรากันนะคะเดี๋ยวเราจะยกถ้วยข้าวไปก่อนนะแล้วก็ค่อยมาเอาน้ำกับแตงโม ขอโทษขอโทษนะคะที่ถ่ายกล้องไม่นิ่งอ่ะ อะไรเนี่ย แหมไม่ช่วยฉันยกเลยนะ เอาด้วยข้าวนี้ไป เอาด้วยข้าวนี้ไปด้วย อยู่บนด้วย เดี๋ยวนี้เอาแตงโมกับน้ำไปให้ มาทุกคนค่ะ
ใครรับมาเนี่ย
แล้ว เดี๋ยวเอาน้ำกับแตงโมไปกันนะ ทุกคน ปิดประตูให้หน่อย ไม่มีมือไม่มีมือไม่มีมือ อู้น้ำหกน้ำหกน้ำหกโอเคนะคะก็แค่นี้นะคะ